เฮ้ยโอ้เวละ โอ้ย ชักปืนมา ยิง เย้แค่โคตรแม่น ฉันจะเหนือกว่าสิ่งอื่นใดที่พวกแกคิดไว้อีก <laughs> เฮ้ย ยิงสวัสดีเราสาวกผีชีวะทุกคนด้วยนะครับผมกับมุงผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับ Resident Evil 5 ใน part ที่ 8 แล้วนะครับกับพี่เฮงคนเดิมนะครับที่พี่เพิ่งตื่นมาใช่ไหมพี่ <laughs> เพิ่งตื่นมาเลย
อืมสภาพเพิ่งตื่นเลยเนี่ย
<laughs> โอเค
ตัวในเช้าเลยเนี่ย
Chapter Select เดี๋ยวก่อนนะ เลื่อนไปเลื่อนไป โอเค Normal Invite only Low เดี๋ยวก่อนนะ ลืมไม่ได้เล่นนาน Create the game โอเคพี่ครับมาเลย
เกินยังไงเดี๋ยวนะให้ไงเห็นมาเตอร์
หืม
<laughs> มาร์เกอร์
ครับ
ไฮฮิโตมิ
ฮิตุเมะ โอเคทำมาละ
ไม่เข้าใจเพราะว่าไปเล่นกับคนอื่นมา ปืนอะไรหาย
ปืนมาก็ยังไม่ได้ reload เลยไหนไหม
เดี๋ยวให้พี่อัปเกรดเหมือนเดิมนะ
ฮะไม่ต้องอัปเกรดเลยพี่
อันหนึ่ง เอาละ พร้อมแล้วก็
โอเค เอาแล้วนะโอเค
ลุยได้
ลุย โอ้ มอดภาพสวยก็ยังสวยเหมือนเดิมนะฮะ นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเออร์วิน ไม่ตอบอะไรเลย อ๋อ
Wait,
ก็ เขาคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอก
he can't have gone too far.
จอช ขอบใจนะ เย้ย อูเย่ ขอบคุณฉันที่หลัง ตอนนี้เรามีศัตรู ฉันจัดการเองเราคุ้มครองให้
ถึงเวลาคุณแล้วสินะ
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ขอ ขอไปตลอดการสะกดผิดเออ it's okay it's okay
มาพี่ลุยเฮ้ยเดี๋ยว เบอร์หนึ่งมาปืนพก โอเค ผมว่าใช้สไนดีกว่า
ไปเลย
เดี๋ยวมันจะมีเรือมาอีกนะ
มีแล้ว
ข้างหน้ามีด้วยเหรอ โอเคมี
แล้ว
ยิงไม่ได้เลยเรือสั่นโอ๊ย เรือสั่นมากโอ้
ใช่เรือสัตว์อะ yeah
Come on baby มา ข้างหน้าพี่ ยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน โอเค มาสิ เอ้ข้างหลังไม่มีอะไรนะฮะ โอ้ระเบิดตุ้มตามโอ้เอ้ยประตูปิด ประตูปิดแล้ว ดูว่าคุณทั้งสองทำอะไรได้บ้างเพื่อเปิดมัน
โอเค
โอเคพี่ดูเลย หวัดดีไอ้พวก
แป๊บนึง
เวน เวฟ
มันแก๊ส
โอเคพี่ปืนสูสีโอ้ยบ้าเฮ้ย มีคนปา
อ๋อ
molotov มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค เรียบร้อย
ไหนดูสิโอเคเปิด
ตัวนี้ ไมเคิลเบย์กำกับชัดๆ
ขึ้นเบ
<laughs> มาสิเก็บกระสุนก่อนฮะ reloading ต้องเปิดประตูเนาะ เอ๊ะ ถึงคันโยกฮะเปิดแล้ว โอเคตรงนี้มีของนะฮะเก็บก่อน โอเคไอ้บ้ากดผิด เอ๊ะมา อะไรมาดักหน้าดักหน้าตกน้ำไปซะ <laughs> เฮ้ย molotov เรียบร้อยอ่ะโดด
มันไม่ใช่มอลตอฟนะที่มันอยู่นะ
โอ้โห ระเบิดระเบิดระเบิด ไป
ระเบิดไม่ใช่ อ่ะ
โอเค
All right, let's go.
โอเคไปกันเถอะ มา sniper ทำงาน แตก มีอีกเปล่า
ระเบิด
ระเบิดนี่ไงน็อกเลย get down โอเค นี่อะไรวะเนี่ย โอ๊ยไม่โดน
Another pipe!
ไว้
Get down!
โอเค get down แล้ว เดี๋ยวข้างหน้า
ของมานี่มันวิ่งหมดขึ้นไหมเนี่ย
มาดิ โดนโดนโดนรอบนี้โดนละ โอเคหัวแตกครับ reload เฮ้ยมันปาระเบิดมาแล้ว
นั่นเออ เอ้า
โดนเฉย
มา
thank you พี่ ตอนนี้มี
แน่นอน
red herb แล้วก็ประตูอีปอนโอ
Another gate.
เคทั้งสองคนรู้นะว่าต้องทำอะไรโอเค
Okay, you two know what to do.
ต้องไปเปิดสองทาง
เปิดสองทางนะฮะ ไป แล้วชิน โหตังเพียบเลย
โอเค
ตอนนี้มีอะไรปะ เช็คก่อน
โอ้ยโอ้ยมีคนจะขี่ป้อมปืน
อยู่กี่ป้อมปืนเหรอ
ไม่ใช่ป้อม ทางเห็นไหม สองทีเลย
โอเค โอ้
ล่วง ล่วง
เห็น ตรงนี้
โอ้ยกดผิด
ฮอสโบ ไม่โดนป่ะเอ้ย
ยิงให้โดนสึกดียิงให้โดนสึก
โอเค headshot
สวยครับ
ไม่โดนอีกแค่โอ้ยเชิด โอเค headshot headshot เฮ้ยมันปาระเบิดมา ปาระเบิดมาเหรอ มาสิ โอเค ต้องไปตรงนี้เนาะโอเค
ใช่ ข้างใน ระเบิดโอเค
ตรงนี้นะ open
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่กำลังมา
ไปอีกฟากหนึ่ง
ไปอีกฟากนึงเหรออ๋อตรงนู้นโอเค
ใช่ เดี๋ยวก่อนออกอ่ะมันจะมีปืนให้
ก่อนออกมันจะมีปืนให้
นี่ลูกซอง เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนเอาอันนี้ลงก่อน
โอเคโอเคโอเค กดดึงเลย
สวัสดีสวัสดีคุณเฮงกับ มาร์เกอร์สุดหล่อเสียงหล่อสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
ไหน
พี่เฮงก็คุยไลฟ์สดนะฮะมาพี่ไหนปืน เดี๋ยวเอาปืนละ
เดี๋ยวเอาของก่อนเดี๋ยวพาไป
ได้เลยพี่
ใจ
chris redfield พร้อมบวก ไป นี่กระสุน shotgun เก็บเลย
ซอง
ปืนพก
เอาของก่อนแป๊บ
โอเคตรงนี้เคลียร์
เอ๊ะมันกัน ของมันเยอะ
โอ้เพลงนี่อย่างระทึก
เอาของเต็ม
โอ้ยพี่ข้างข่าวข้างข่าว สามตัวโอเคน็อก
โอเค
เฮ้ยลงเลย shotgun ตัวจัดกันเฮ้ยอีกค้างคาวอีกแล้ว เอาปืนมาเยอะฮะยิงทีเดียวแตกเลยเยี่ยม
มาเออ
เฮ้ยใครยิงมาใครยิง crossbow มา
ตัวอะไรเอ้ย ระเบิดแต่นี่เนี่ย
ถึงโอ้ อูตูอูตูอะไรฮะอูตูอูตู
โอ้โอ้ตู้ตู้ตู้
อูตูอูตูอูตูโอเค
โอกาโอกาไม่ใช่
ไอ้บ้าไอ้ไม่แตกด้วย เห็นเรียบร้อย เรียบร้อยครับไอ้นี่ crossbow ไอ้บ้าไอ้ติดกำแพง โอเคตุยละ โอเคผสมยา ยังไม่ได้นะ มาตรงนี้
เฮ้ยมาสักครู่นะขอ
โอเคโอเค
ไปก่อนเลยเดี๋ยวไปก่อนเลยเดี๋ยว
ไปก่อนเลยนะ ต้อง
มา
ลงหรือตรงนี้พี่
โดดไปแล้วเลี้ยวซ้ายอะน้องมันจะมีปืน
โดดไป สุดซ้ายตรงนี้เนาะ หรือเปล่า
เดี๋ยวถูกแล้ว
โอเคข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นะ โอเคแหละ
โอเคหลังเข้าหลังเข้า Thank you มา โดดไป ฮัลโหลมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคเจอปืนแล้วครับเปิดเลย ไรออดใช่ไหมเนี่ย
ได้
ว้าวไรออดกันแป๊บนึงนะฮะขอนี่ยามาเรียกต่อนะครับนี่ปืนดีกว่าไอ้ shotgun ธรรมดาแน่นอน โอเคโอ้ ของอย่างเยอะเลย
ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ของเยอะมากฮะ เก็บเลย
เก็บไม่ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาเก็บได้ไม่เป็นไรของเต็มแล้ว
เก็บไม่ได้
วอตนี้นี่ไง โอ้ยเลยที่เดือแตก ต่อไปก็ขึ้นเรือเลยใช่ไหมพี่
ได้ขึ้นเลยละ
ขึ้นเรือเนาะ โอเคตรงนี้มียานะฮะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอ้บ้าไอ้ของเต็ม
เอ้ย
บ้าไอ้
เอ้ยเอาระเบิดให้พี่เอาระเบิดให้พี่
ระเบิดให้พี่ใช่ไหม
ได้อย่าโยนนะ
เดี๋ยวกัน
อ่าอ่า
เบอร์ไหนวะโอเคกดวิเรียบร้อย แจ้ง โอเคแล้วก็เอานี่ผสมเลยฮะเรียบร้อย
อย่า เลยได้
มาเฮ้ย reload
Okay,
โอเคต อนนี้เราไปเอาตัวเออร์วินกันเถอะ
now let's go get this Irving.
ว้าว ฮะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อ๋อไม่ใช่ cutscene โอเคโอเค
แค่นี้เอง กสิทธิ์แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเผชิญหน้าละ
อือฮึ นั่นนะมีเหล่มองคริสด้วย <laughs> เฮ้ยโอ้เวละ โอ้ย โอ้โหบ้าบอ บ้าเอ้ย พวกมันจะจมเรา เราต้องทำอะไรสักอย่าง นี่มีหวานเล็กน้อย <laughs> ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยวะเฮ้ย เราจะต้องขึ้นเรือลำนั้น เอาเลยเตรียมตัวให้พร้อมเอาไปถึงสนามแดงจะโชว์เท่อีกแล้วเหรอเนี่ย ชักปืนออกมา ยิง เย้แค่โคตรแม่น
เขายิงตั้งนานเรายิงเราไม่โดนพอเรายิงเท่านั้นแหละแม่นเฉย
<laughs>
ไม่เข้าใจ
นายจะทำอะไรกับพวกเขา คุณไปเพียงของเล่นชิ้นหนึ่งของเอสเซล่า มันเป็นหัวหน้าของเธอนั่นแหละ ถามอีกครั้ง นายจะทำอะไรกับพวกเขาเอาละเอาละเดี๋ยวฉันจัดการเอง ใช้มันซะ นี่คืออะไร
มาแล้วอรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์
ทำไมพวกแกทั้งสองถึงไม่ตายสักทีฮะพวกแกทำให้ฉันดูแย่พวกแกคิดว่าใครเป็นคนเริ่มปฏิบัติการทั้งหมดนี่ล่ะ
เดิน
งานวิจัยแบบนี้ไม่ได้ระดมทุนเองหรอกนะ แต่ทุกคนกลับดูถูกฉัน แต่จะไม่มีอีกแล้วอย่าฉีดนะ แย่ละฉีดเข้าไปละ เหรอ อะไรกันล่ะเนี่ย เชื้อโอโรโบรอส บ้าเอ้ย ฉันจะเหนือกว่าสิ่งอื่นใดที่พวกแกคิดไว้อีก <laughs> เฮ้ยจริง เอาเฮ้ย เอา
อืม
ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าจะ
นั่นแหละ
boss fight
เผชิญหน้านี่แหละตัวนี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวเท่มาเป็นคราขึ้นเลยเฮ้ย
ใช่
โอ้ยเท่ เว้ยเลยฉันเพิ่งจะแปลงโฉมแบบสุดขั้ว จริงเลย โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ยัดแค่ ต้องสู้กับไอ้ตัวนี้มา
นี่แหละบอสที่ต้องเผชิญหน้า
เอาละต้องทำยังไงพี่สำหรับบอสตัวนี้
มันจะมีป้อมปืนให้
ป้อมปืนใช่ไหมที่นี่จอร์จที่นี่มันอันตรายเกินไป
ไม่มีประโยชน์
โอเค
ไม่โดน
รุดเลย
Understood. Just try not to get
ต้องยิงด่วนใช่ไหม
ได้ยิงโดนแล้ว
เฮ้ยยิงไปไหม โดนขาดโดนขาดไอ้บ้าโอ้ย
โอ้ ไม่ทันได้ไงนี่
ว้าวว้าวว้าว โอ้ยเฮียนะมาโอ้ยเฮียอันหนึ่ง
รอมาสักแป๊บ
อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วแต่แค่นี้
ครับบวกแล้ว
โอเค นี่ติงติงเจอติงแล้วเออ เฮ้ยพี่ยิงระเบิดได้แล้วเหรออ๋อตรงนั้นเป็นระเบิดที่นะลืมโอ้ผมเป็น Gatling โอเค
มันเป็นระเบิด
ยิงมายิงไป โอเค
ย้ายแล้วอ่ะ
รอก่อนรอก่อนมันโอ้ยทีนะมายิง
ยิง
ยิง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  ยิงไปยิงไป โอ้ยเดี๋ยวนี้เราโอ้ยเฮียกดไม่ทัน
อ้าว
เว้ยได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงจะแล้ว
ไปกดโดนเต็มๆแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร โอเคตรงนู้น
ไปข้างแล้ว
เดี๋ยวพี่ rocket launcher ได้เดี๋ยว minigun เองมา ยิงไป
ได้
ยิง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 
หาระยะดิ
ยิงไปยิงไปยิงไป โอเค อยู่ไหนเอ่ย
แล้วก็
โอเคยิงหนวดนะฮะมา
เป็นลาย ลายติ
ยิงไปยิงไป โอเคขาดครับ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเปิดออส
ยิงติงมันเอ้ย ยิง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 
เอายิงดักเยอะไปหน่อย
โอเคไปเลย ยิงยิงยิงโอเคโอ้ฮิตแป๊บนึง เออ
โกรธแล้วมันโกรธแล้ว
เออ
เฮ้ยโกรธแล้วไง
โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดน จะแดกพี่ได้
<laughs> โอเคน่าจะไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ทางนี้ไปไหน
อ๋อตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ดิ
เอาละยิงไป ว่าเฮ้ยดำน้ำลงอีกโอ้หนวด
เฮ้ยโอ้
โอ้เต็มเลย อะไรไม่ไรโอ้ โอเค thank you พี่ ตรงนู้นตรงนู้น
เอาข้างแล้ว
ยิงไป
เอ้า
ไม่โดนไม่เป็นไร โอ้โหหลบได้ อยู่ไหนเอ่ยโอเคอยู่นี่ ยิงไปยิงไป
เอา
เรียบร้อยครับขาด
เอ๊ะ มันงอกไหมมันงอกไหม
มันงอกใหม่ด้วยบ้าเลย
โดน มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอเค เป็นไงบ้าง มันมาหาแล้ว โอ้โห S กับ B บ้าปะเนี่ย
เล่นกับไอ้ เต็มเอาจะไปหาทางนี้วะเนี่ยเออ
โอเค อยู่ตรง พี่เดี๋ยวมาขอลอง rocket launcher บ้างดิ ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ก็ได้
โอเคขอลองหน่อยนะฮะมาเพื่อความหลากหลายนี่โดน
เอาดิเอา เอ๊ะ
มาเต้มาเต้ ข้างหลังเหรอ โอเค cutscene
ไปข้างหน้าแล้ว
ว้า
จุดอ่อนแล้วเนี่ย
จุดอ่อนใช่ไหมโอเคไปนึงไป
กระลาดไปกระลาดเข้าไป
กราดยิงไปกราดยิงไป โอเคยิงล้อจากแลมโบ้เอ้ยยิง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  เอ้ย ยิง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 
ร้อนปืนร้อน
ยิงต่อเนื่องไปยิงต่อเนื่องโอเคหมด โอ้โหไอ้นี่เฮ้ยหลบได้ รู้
ไอ้
มาสิ
หลบยังไง มันหลบยังไงให้โดนวะเนี่ยโอ้สุดยอด อย่าเพิ่งหลบ
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ย
นี่
ยิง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  เฮ้ยหลบได้เนี่ย มาดิ
โอ้ตลกไว้ยังไงเนี่ย
โอ้ยลบลบลบไม่โดนครับ เอาละโอ้โห S กับ B
What the fuck
อะไรวะเนี่ย
หลบได้ยังไง
โอเค
โอ้
ตรงไหนเนี่ยโอเค
What the heck เอาละ
ยิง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  โอเคน็อกครับ
เดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งมันหลอกหลอนไอ้ตอนหลบแล้วมันโดนดิ มันหลอก
บอกฉันมาว่ากำลังวางแผนอะไรอยู่ไอ้บ้าเอ็กเซล่าฉันจะว่าฉันไม่คุ้มค่ากับสิ่งนี้เอ็กเซล่า ไอ้ศูนย์นี่อยู่ที่ไหน ตอบฉันมาโครงการโอโรโบรอสคืออะไร BSAA ว้าวพวกแกทั้งสองคนนี่จัดการทุกอย่างได้ดีมากเลยนะเพราะสมดุลของโลกกำลังเปลี่ยนแปลงและพวกแกควบคุมมันไม่ได้หรอกเปลี่ยนแปลงอะไร
What's changing?
แกกำลังพูดเรื่องอะไร
What are you talking about?
อยู่
Is it the Uroboros project?
มันคือโครงการโอโร โบรอสใช่ไหม
Is that it?
มันสายไปแล้วไม่มีใครหยุดได้โอโรโบรอสกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง คริส คริส โอ้นายคือคริสงั้นเหรอ ตลกบ้าเลยรู้จักฉันได้ไง คำตอบของแกทั้งหมดรออยู่ข้างหน้าคริสในถ้ำนั้นหากแกสามารถอยู่รอดได้นานพอนะ <laughs> ตายก็ไม่ได้แย่อะไรนะแต่มันจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกแกยังโดนหลอกอยู่ เรากำลังเสียเวลาคริส ไอ้สารเลว เอาไงต่อคะ
Now what?
เราต้องไปกันต่อ
เฮง bro เฮ้ย bro.
โอเคจบ mission จ้าโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ Resident Evil 5 ใน part ที่ 8 นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่าสาวกผีชีวะทั้งหลายบ๊ายบายจ้า